เราจะกล่าวถึงโอรสาพระทรงศรีจากตานีมาอยู่ดง บัดนี้ลงยิ่งสาว ก็ลูกตาโซและยายที่ก็ดังตีกล่าวเธอเป็นสาวที่สวยมาก น้องหน้าปีไม่อยากจากเรือนจาน กิริยามารยาทก็สง่าเตโอควันเมเตอครบครัน จึงเกิดปฏิสันทาน ได้กินอยู่กับเนื้อตองก็ตามต้องการเพราะสงสารสาวน้อย งอนารือเมกรอยใจ โอ้นี่รอยจังนองตั้งกัน โอ้ตามปีนั้นได้ต้องการ รอยจังนี้ตั้งกันน้องหน้าตามปีนั้นได้ต้องการ แม่ตาวันปลนนิบัติ น้องหน้าไปตามมัธยาสาย แต่บัดนี้ปัสดาต้องลาไกลบอกเรไรเมียรัก ปีกิจแล้วไอ้นักสวง เออดีเรไร เธอยิ้มให้กับพี่หน่อยสิ ก็เมื่อคืนเราคุยกันตกลงแล้วนี่นะ ว่าวันนี้เรไรใช้พี่กลับไปยังนครกระโจมแก้ว แล้วทำไมวันนี้เรไรจะต้องร้องไห้ด้วย หม่อมฉันทนไม่ได้เพคะ กับการที่ต้องรอคอยพระองค์อยู่อย่างเดียว มันก็แค่หนึ่งเดือนเองนะเรไร หนึ่งเดือนแล้วพี่จะกลับมาแต่งงานกับเธอ พระองค์จะกลับมาแต่งงานกับเจ้าสาวที่มีทองตั้งสามเดือนอย่างนี้หรือเพคะ มันจะเป็นความจริงหรือเปล่าโถ่เอ้ยเรไร ให้พี่สาบานก็ได้นะ ก็ขอให้พระองค์สาบานจริงๆที่เพคะได้ปันปลื้อลาวโรคนี้ได้เลย ได้ปันปลื้อโลกนี้ได้เลยแต่ต้องซาบดซาบานกันกันนึโลก มึงอย่าดนในนักเลงอีเด้เลยเออกับพัวได้ไหม ก็ว่าไปแล้วคนยิ่งเราถ้าดนป้วนป้วนป้อม มึงอย่าดนในนักเลง นี่กว่าใจเราดีดีเลยนี่ติโยนะมึง ต่อไปนี่ได้เป็นองค์พระราชาแล้วนี่นี่นี่ ที่นี่ติโยในปุงมึงนี่ดีเลย ต่อไปวันข้างหน้าก็ได้เป็นพระราชโอรส ถ้าเป็นยิ่งก็ได้เป็นพระราช ไงได้เป็นพระราชานีไง นี่ติโยในปุงมึงนี่เลยนี่นี่นี่ พระราชโอรสเรานี่กราบถวายบังคมได้พระราชโอรสของเมตาเวอร์ บ้าจะแล้วกันเลยที่เรากันแล้วแล้วซอยอ่ะปอม เราทำความเคารพพระโอรส นี่นี่ติโยในปุงมึงนี่นี่นี่พระโอรสเรานี่นี่พระโอรสเรานี่โอ้ยอย่าตีนัดแรงเลย เดี๋ยวพระโอรสอีตรงพระราชจะล้วนเสีย ปั่นปลื้อก็ตอก็แต่ตีนัดแรงก็ได้ไหม เดี๋ยวพระโอรสเสด็จออกมาก่อนเวลา ก็เรียกว่าทรงพระราชหลวน ทรงพระราชหลวนเหรอ ว่าพระแม่ใหญ่พระราชาอุ้งข้าวแล้ว ไม่ตีโลกเออวันนี้ พอดีเสด็จเข้าไปในราชนำ หมดกฎจะสั้น พอดีไม่กฎจะสั้นวันนี้ กันไม่สั้นก็ต้มข้าวเปียก อ๋อ กันไม่สั้นเนี่ยโดต้มข้าวเปียกเปลือ แต่ต้มข้าวเปียกก็ต้มไก่เลยโอ้เออนะเออ ก็เขาไม่ใจเรียกกฎจะสั้นหรือไหนต้องไม่ใจก็ ก็เรียกสั้นเฉยๆ แล้วถ้าราชสั้นนี่มันอะไรไหนต้อง ราชสั้นนั้นดังชื่อว่าจดหมายโอ้ แล้วถ้าสมมุติว่าราชสั้นนั่งชื่อจดหมายนั่นแหละ แล้วถ้ากฎจะสั้นกฎจะสั้นก็ข้าวดิบเลย ข้าวดิบเปลือตัวกันกดเอาแต่สั้นไม่ใช่ข้าวดิบเปลือ ถ้ากดจะสุกมันแสดงว่าสุกแล้ว กันกดจะสั้นแสดงว่าโตก็ข้าวดิบแล้ว โตก็ข้าวดิบเดี๋ยวปันเปลือทรงพระราชตดเลย ทรงพระราชตดหรือว่า กดจะสั้นนั่นจาง โอ้นี่นายต้องรู้นะกำราชาทรัพย์ แล้วถ้าผมมาเลยกำราชาทรัพย์กำราชาทรัพย์แล้วผมรู้หมดจริง โอ้ก็จะสั้นในจ้างอยู่ในตรงครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามาน ก็ว่าเพื่อในตรง ถ้ามาโพนาชา ถ้ามาเมียนป่าจี โอ้มาโพอาจา มาเมียป่าจีนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่าควายในตรงควายยันกระบือ อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเก้ ไอ้อันก่อยเล่นกันเรา เจ็ดผมกูแต่งตายโอ่งเปล่าๆคนแก่ๆเหลือ จริงแต่ว่าจ้องกูยอมรับกับเก้กลายกัน จริง บ้านทั่วตรงเวลาเดือนนกเวลาเดือนเก้าก็ตั้งกูหมอก็ตั้งยิงเก้มา เวลาก็ไหว้กูหมอก็ไหว้กูหมอเคมาบรรทุกเค ไม่เก้เรือเดียประยังเก้อยู่นี่ นี่ประยังเก้แต่หลงน้ำอยู่นี่นี่นี่ประยังเก้ เจ็ดผมกูวีดอกบิลล่าได้ก้าวค่อยเดิน เจ็ดผมว่าเปือนเหมือนเก้ตัวเองอยู่เหมือนปาบน้ำ ปาบน้ำไม่โตมึงปาบน้ำเนี่ยไม่ปาบน้ำเตือนเนี่ยใบมอยู่ เนี่ยใบปาบน้ำ ป้าไปปัดเพชรกินร้อยไต่องปาบน้ำนี่ เจ็ดผมกูเจียงหัวเอาดวงเสด็จ วันนี้ไม่สั้นลูกเออพอดีอดสั้นถ้าผมมาเลยกับราชาทรัพย์แล้วผมตอบได้หมด อะไรถ้าสมมติว่ากว่าใจนอนนี่ก็ว่าเปลือก อันนั้นอย่าต้องเออกว่าใจนอนนี่ก็เรียกว่าบรรทมครับ แล้วถ้ากว่าใจนอนรับเออบรรทมรับ แล้วถ้ากว่าใจนอนกลนล่ะ บรรทม จงกลน แล้วถ้ากว่าใจกินข้าวก็ว่าเพื่อนไหนตรงเสวยพระกยาน แล้วถ้ากว่าใจขี้มาทรงมา กว่าใจขี้รถ ทรงรถปฏินัง ถ้ากว่าใจยิงปืนทรงพระแทงปืน แล้วถ้ากว่าใจควันดาบ ทรงปลายพระยาดาบ ปลายพระยาเพื่อตัวเบือพระแสงกับปลายพระยามโยแกกัน ระวังนายตู้นะเจ้ากว่าใจตรงพระราชจักริดเลย กูแต่งลบไปแต่นี่เหลือด เหลี่ยมรบกันได้จริงไงจ้องกูเปรตนี้ กูแกนใจที่ที่มันนี่โป๊กก็ตายกูก็ลองเลยกัน ว่ามันมึงอย่าไปโป๊กก็ตายไม่โป๊กตึกกับโป๊กก็ตายไม่ประสบผลสำเร็จ ปันเปลือก็ต้องก็ว่ามันมึงนี่อย่าโป๊กก็ตายแต่โป๊กไม่ประสบผลสำเร็จ พอมึงโดนกำปลุดเสีย ว่ามันในแก้วนี่ ต้องตีไอ้ตรงนี้แตก แล้วลากหนังมาไว้ที่ต้นโคแล้วดื้อยอด ว่าไปไหนมันไปใจแม่มันนะวะ แม่มยากอยู่นะว่างานจะนิดนั้น แกนใจที่ที่กูกว่าป้ามั่มไป กว่าป้ามั่มเหมือ ได้ปันเปื้อลูก ที่ต้องตาบดตาบานกันนะลูก คือว่าวันนี้ ผมต้องลาพ่อโสและแม่สีกลับไปยังนครกระโจมแก้ว ก่อนอื่นผมทำความเคารพพ่อโสและแม่สีคนนะครับแล้วสอยต้องไหว้กันกันนะลูก มาไหว้พ่อทำไร กว่าใจนี่เป็นพระราชเจ้ารถแอ่งตะโกนกระโจมแก้วเตียนกว่าใจมาไหว้กล่าวกระหม่อมไม่พ่ออย่าพูดเช่นนั้น พ่อเป็นพ่อของเรไรเรไรเป็นเมียของผม เพราะฉะนั้น พ่อก็เป็นพ่อของผมด้วย ถูกต้องโลกกว่าใจ สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ วัดดีเลยโลกอีได้เลย นับว่าวาสนามึงดีเลยแต่มึงได้เป็นราชินี คนอื่นผมได้ยอตองก็ ทำความเคารพนาโทเลยนะสิ วัดดียอตอง แม่มดังกรอกหลากรอเลย ไอ้เรื่องแคบเนี่ยจงไม่รู้ก็แคบไปนะ จริงกว่าป้ากูกลัวแหละเรื่องแคบนี่ อันปัดเปลือวันก่อน จะได้โกรธลูกบ่าวกูบาดหยัดปมลูกมึงอ่ะเลือดไป รับเต้งควักผมมันไต่โอ่ง ปันเปลือว่าก็วันนั้นกูหนังอยู่ที่ใต้ต้นลูกขวางแต่ปั๊มมันใต้ต้นลูกขวาง ก็พอดีลูกบ่าวมึงเดินผ่านมาพอดี พอมันเน้นกูหนังอยู่กับมันว่าโอ้ลุงต้องร้อยจริงกว่าบ้าดิ ลุงต้องโยเหมือนแรมโบ้เลย ลุงต้องโย เหมือนเข้าทรายเลยวะ ลุงต้องขึ้นไปยืนบนตุ้งปรองนี้แล้วลุงต้องจักติดแต่งขึ้นวันสามที ผมมีทำยูทูบ อัดวิดีโอลงยูทูบ ว้า โรคบ้ากว่า เหยียดผมมันให้กูขึ้นไปยืนบนตุ้งปรองมึงลองกินแรก มันว่ามันนับหนึ่งตึงสามให้กูแต่งขึ้นบนวันสามทีพอมันนับหนึ่งสองสามกูแต่งเหยียดผมจึกจึกจึก พ้นปรากฏนอนโรงพยาบาลสามคืนไล่ ปันเพื่อรังโตเลยหยัดแหมม มันนดร่าโรงขึ้นตุ้งโปรงซ้ำน้อยเหยียดผมมันจ้ากลัวกูแต่งไปตึงแต่มูบาดนะเลือด ซ้ำแต่งควักผมไต่องอันก็เรียกว่าเบลอว่าเด็ก จริง กูยอมรับไปต้องไอ้เรื่องเบลอนี่ ทำไรก็ทำแบบแคบๆก็โบ้ไอ้ตอง โบ้นายตองหรือนายแกวันนะครับก็ทำไรก็ทำแบบหลวกๆจริง นั่นวันก่อนไปโรงพยาบาลพอไปถึงหมอหายา พอไปถึงหมอหายาป่ายามาถึงเวลาอีกินยาต้องไปร่างกายกระปัง ไปร่างกายทหารเตะกระปังไอ้อันกูยอมรับไปเกลียวหยัดผมว่ากูซับเราจริง ปั่นเปลือหม้อเกี้ยนเลยเกลียว ไว้กินยาล้างอาหารหยัดผมกูประมาณออกล้างตาล ว่างอีได้กินจิกตามจานยกถึงวันเนื้อเหลือดเลย บ้าใช่ไหมกูยอมรับว่าต้องไอ้เรื่องแก๊บนี้ จริงกราบสวัสดีกับนาโจ้และนาที่ วัดดีและแกเวอร์ กับ วัดดีกับนาที่เออวัดดีและลูกแก้ว Hello good morning ว้า เหยียดผมเร่งรังเลยนะเออกูเร่งตามรังแบบในตัวตัดก็ได้แก แรงเปลือก็แรงตามรังในตัวตัดนะ แรงเปลือแรงตามรังในตัวตัด อร่อยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อย แรงตามรังในตัวตัดตัวเออ โอ้ยโต้ได้เด้อปลภาษาอังกฤษเอาตามกูมาเลยภาษาอังกฤษกูได้หมด โอ้ได้โต้แข็งนะไอ้ตามผมมาเลยตอนนี้ถ้าสมมติว่าสวัสดีก็ว่าเพื่อตัว สวัสดีก็ว่าฮัลโหล ควาย buffalo หน้าต่าง window จังใต้รูป make photo นี่ตังไก่เล่นจ้องรอยคองโทเลย เหยียดผมแรงยองเอง สวัสดีว่าพรือก็ฮัลโหล อ๋อเดี๋ยวถ้าสมมติว่าดนตรีชาโด ที่เรื่อง yellow รถกุดกู แมคโค โตกโตกโตกแมคโคไอ้นายรถกุดกูเออ เออเลยถ้าสมมติว่าเราเออไปตุงเจงไปทางปลาโด โอ้ยใกล้ๆกันนี่กับภาษาบ้านเรานะแกนะเออกูกุนกุน เดี๋ยวถ้าสมมติว่าสวัสดีตัวไป ฮัลโหลละ สวัสดียามเช้า Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon แล้วถ้าสมมติว่าสวัสดีว่ากำ เดี๋ยวผมจะพบกันวันกี่หนเดี๋ยวแกว พบกันวันกี่หนเดี๋ยวละ ไม่รู้ฮะกูว่า รู้หรือไม่รู้ ว่าเปลือกูอัมมุย เดี๋ยวจ้าว่าว่ารุงกูร่างร่างเลยแก นี่ถ้าเล่มเป็นเรื่องที่ไม่ใจ มีท่าราสักเท่าใดแต่โป้เตอมาแล่งหัวเร็วในแก้วมึง มึงอะไรตัวหัวเยื่อม จริง บายใจ โอ้แสดงว่าวันนี้นี่ กว่าชายนี่ อิมาลาพอ เพื่อที่จะเดินทางกลับไปยังนครกระโจมแก้วใช่ครับ การที่ผมกลับไปในครั้งนี้ เพื่อที่จะไปบอกเสด็จพ่อทินดุราช ให้ทราบว่า ผมมีเจ้าสาวของผมแล้วนั่นก็คือเรไร และอีกหนึ่งเดือนข้างหน้า ผมจะกลับมาพร้อมกับ รถพระที่นั่งและขบวนขันหมาก แล้วตั้งนี้พอต้องจัดการได้มั้งอะลูก ตั้งนี้แม่ต้องจัดการได้มั้งอะลูก ก็ไม่ต้องหรอกครับ เพียงแต่เครื่องแต่งกายของพ่อโสและแม่สีก็เท่านั้นล่ะ แล้วก้องเจ้าสาวของเจ้าสาวผมจัดการเองครับ แล้วก้องแม่เจ้าสาวลูกก้องแม่เจ้าสาวเราเล่เลยว่าจุดวัดน้อยก็ให้เจ้ามั่ง โอ้มันยังนะนายโตนะยังครับ มันเป็นปันเปลือนายโต เราแน่ ว่าเราเอาแบบติดแหหรือว่าเราเอาแบบกรอบ บางบางเจ้าก็เต็มก็เละไม่กันเหล่าดู โอ้นั่น ครับ แล้วก็กิดขึ้นตาใด ขึ้นแรกขึ้นขึ้นปันสอง พอขึ้นหลังขึ้นเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยไว้ไอ้แม่มึงดู <laughs> ทำไม่พอโจกด่าเนี่ยโจกกูเกลียดแรงกว่าบ้าน คนแก่ทำไอ้ไรไม่สมอายุแต่กูเกลียดแรง นั่นอย่าอย่าไอ้ต้องต้องกินแรก ปั่นเปลือยายต้องก็ยายต้องมึงต้องกินได้แปดสิบเรือละ ก็เสียว่าเริ่มเด็กคืนนี่คืนแรกก็จัดว่าเด็กโก้กันแก่แล้ว เอางานเริ่มที่ตุงแจงเออ ก็เริ่มเด็กคืนเลย ยายต้องก็ไปผมอายุแปดสิบเรือแล้วก็ไปเสียว่าเริ่มใช้จุดยีนนั่น ยายต้องกันใช้จุดยีนเออ เจ็บเยี่ยวเดือนพอเจ็บเยี่ยวนั่งลงเยี่ยว พอนั่งลงเดียวตกกลับไม่ได้ เด็กก้ามเข้าโรงพยาบาล เห็นยกก็ว่าโดกุดนะ เอาดุมก็เสื้อไปใส่กับรูดุมกางเกง <laughs> บากรันกว่าเป้าอย่าเราไงตู้เตี๋ยวเล่งอยู่ว่าเหลือด ไปเลยลูก ก็เธอเดินทางโดยความโชคดีครับ ผมลาคุณพ่อและคุณแม่นะครับไปลูกเดินทางโดยความโชคดีเรไร เธอจัดเตรียมข้าวของให้กับพี่แล้วหรือยังเรียบร้อยแล้วจ้ะเชิญทางนี้เถอะเรไรค่ะ เดี๋ยว หรือเรา นายโต้งนี่ร้านได้เก้าอยู่ ได้เก้าว่าเปรือ เห็นนะปิดก็มาแล่งกัน ว่านายโต้งนี่ไปคบอยู่กับเมียนายดูหนุ่ยจริงเหรอ เดี๋ยวว่าพ่วมติดร่างกับ พวกติดร่างเลยนายโต้ง แต่จ้าที่บอกให้นายโต้งรู้ว่าเป็นเคยเคยก็มายอม เธออย่าลืมว่าตาโน่อานู่นุยออกไปเลยมันดีเดือดร้อนไม่เตะครัวไรกว่าบ้าไปดิ เพราะนู่นุยติดร่างติดร่างติดคดีหลักเบกเกยคน จริงออกมาตึงเลยก็แต่งกันแต่วันเลย ขีปนาวุธจากบินลาดิน จริงกว่าบ้าไปดิ ไอ้นู่นุยออกไปเลยก็แต่งกันแต่วันเลยเลือดไปดิจริง ไม่ได้นะยอดทองเออ มันอันตรายจีบเมียเปือนไม่ได้ ไม่ได้ไอ้ตองเออจีบเมียเปือนมันบาป มันผิดศีล มึงต้องคิดจากกันแหละตอง จีบเมียเปือนไม่ได้มันอันตราย ถ้าจีบเมียเปือนเราจีบแม่ไม้ดีว่าจีบแม่ไม้และแก้วเตียนอันตรายมันกูบอกไง เดี๋ยวอันตรายเพื่อไม้พัวไม้พัวและแก้วแต่บู้ควาวลุยละเด่น นั่งเชือดก็ควาวอยู่ นั่งก้มก็ควาวอยู่ จริงนั่งเกียดก็ควาวอยู่ กูตามเล่ที่แกปืนกี่บอกแต่จองยิงหัวเราแก เดี๋ยวจะจีบเมียก็จีบเมียก็ระวังแต่แต่บอกก้องพัวมันบอกเดียวนอดนั่งปลอดไปไล่ เหยียดผมก็ได้ตายเลย บอกเดียวก็จริงไอ้ตัวบอกเดียวทุกกับที่บอกดิบมึงงอยเลย สำหรับกูกูยอมเอาสิบบอกดิบดูเลย เพื่อตื้อว่าไปลงทุนตานกาบาทสิบบาทก็ได้กำไรแล้วไม่รู้ปี้เลย นายโต้ก้าวมานี่ หรือเรา จานได้ก้าวนายโต้นี่ ไปกบอยู่กับเมียนายเตงจริง หมดเบือนเรือแล้ว ปั้นเรือเปลี่ยนเบื่อง่ายมาเลย นายเตงออกรบเลยมันนี่เดือดร้อนนายโตเออไม่ได้เดือดร้อนเลยผมมัน ผมไม่ใช่เก้เปล่าๆผมซ้อมดู ไม่ใช่ผมเก้เปล่าๆตึงไปเล่สบายเตงว่างนี้ผมพัฒนาอย่างดีเลย จริง มีไอ้เตงลองกินเลยผมไม่ใส่เสื้อใส่แต่สวนใจเดียวแต่มึงเออ เดี๋ยวผมไม่อายใส่เกือกซ้อนตึกลองกินเลย ผมพัฒนาอย่างดีเลย ผมไม่ยอมผมสีแดงแปบ เมียเตียงควันนักตามเซผมไปไปซื้อควันปลอมมือสองมาได้มาเจ็ดเซ อยากผมปีติ้วปีติ้วกิ้วกิ้วตะกิ้วกิ้ว กลัวไม่กินกินแล้วไอ้ไรโตกิ้วกิ้วกินข้าวกลัวไม่กินกินแล้ว มันว่าถ้าไม่กิ้วกิ้วก็กินลีติวดิว ไอ้ไรลีติวดิวลูกตอนดองนะ แม่มลีติวดิวเออ บายบายอยู่แล้วผม เลยเล่นไม่จีบเมียเอง เลยจีบไปไหนลาวเมียเองผมได้อยู่แล้ว จีบใส่ลาว แล้วเล่นไม่เอาเกไม่ขึ้นแล้ว เมียเองกันนะกลับ จนลองกินได้ว่านอนเดยอยู่ในมุงมันรถตาตาเปลืองไม่ติดนั่นเลยเมียผม จริง เดี๋ยวไม่รู้พี่อะไรจนลองกินได้วันก่อนไปลาดนัด ไปเจอกางเกงได้ไหมผมตัว ยี่ห้ออะไรไม่ใจรู้กับยี่ห้ออะไรเนี่ยตันเล่นะ เลือดเจือนะ เต่ากวดโคลานโอ้ อาจผมลาก่อนกับนาโจกับนาจี้ เออไปแล้วแกวะ นายแก้วนี่มาโยตีนี้ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนในจาน ก็เรียกว่าอะไรอะผม ก็เรียกว่าบุคคลตัวอย่าง ผมมีจำตัวเหมือนกระแจน้ำมันไม่ได้ เพราะกระแจน้ำมันเลยจากเตะตุ้งเดี๋ยวลงมาเตะต่ำ เตะอันผมนี่ต้องจำตัวจากเตะต่ำเนี่ยจุ้งขึ้นเหนื่อย ผมกันเจ้ากว่าใจกลับผมก็กลับไปแล้ว คิดว่าอีทำไรนายแก้วกลับบ้านโน่นนี้ผมคิดว่ารับไปถึงไอ้เตเมืองคนนี้ ผมคิดว่าเลี้ยงหมูครับ โอ้นี่นายแก้วคิดอีเลี้ยงหมูนั่นแหละครับ ชื่อว่าหมูนี่ตอนตุนมันน้อยครับ ชื่อแม่หมูก็จักตัว เหยียดแม่มโลกไก่ฮะ ไอ้ไรก็ว่าเลี้ยงหมู เหยียดแม่มไก่โลกนี่เหลวปักดาแกนใจ ไม่รู้อีทำอะไรแล้วจนลองกินแรก เศรษฐกิจยุคนี้ แล้วปักดาใจ ผมลาก่อนนะโจ้นะที่เออ โยจ้องเต้าจ้องแกนี่อายุเต้าได้แล้วก็นี่ตึน จานตั้งเจ็ดสิบหก จานนี่เจ็ดสิบสามหมอนว่าปอมมันตามปีเออโยจ้องเต้าจ้องแก นะดูแลกันให้ดีอย่าเจียวนั่นกันนั่นเลยเป็นลม บ้าเป้เวอกันแล้ว งอเมื่อใจไปเรไรหนู ปีหน้ารออยู่ละ เมื่อใจไปเรื่อยๆหนูรออยู่หลังแม่รอยจังอยู่ในห้อง และมีแต่ความมองสี คอยนับวันกว่าใจมาจากตานี้ขณะนี้เรื่อยๆเศร้า น้องก็ยังคว้ารอ ส่วนกว่าใจปากกายออกก็มานอกหมู่บ้าน ตามเป็นการเราสบาย เราเราเป็นใจรูปโลก โลกยิ่งเศร้าเจ้าไรให้คว้ารอเรื่องไรนอเราจะมา ง่าเรไร เมื่อคิดแล้วสบายพระทัยไปยิ่งนัก รีบบักปักเดินนอก ก็มานอกหมู่บ้านใหญ่ จะขอตั้งโอราสานำโยตากราไกรแล้วกล่าวจากไม่ขึ้นอีกจาก แล้วนำมากวักผู้กวัง แล้วกล่าวก็ไม่ขึ้นอีกจาก นำมากวักผู้กวัง จากนี้ของนิยายนำสายตาท่านผู้มีเกียรติมารู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแสงตะวัน แสงตะวันเป็นลูกของนางยักษ์มัคคีวันแห่งนครครอบผา เป็นเวลาสองปีแล้วครับ ที่แสงตะวันได้มาเรียนวิชาที่สำนักแห่งนี้ ได้รู้จักกับเจ้าฟ้าชายทรงสุริยา เจ้าฟ้าชายทรงสุริยาหลอกให้เธอเสียความสาวและทิ้งเธอไป สร้างความแค้นให้กับแสงตะวันเป็นอย่างมาก วันนี้เรียกนายปานนายโพงสองพ่อลูกขึ้นมาพบ สนทนากันในเรื่องใดติดตามต่อครับท่าน แล้วจะกล่าวถึงหญิงสาว และปีหน้าที่บ่าวบ่าวจอง